ครับก้องธรณีสับล่างครับน้องโอหวดอีกทีครับเอียงเลยครับแข้งนี้
แข้งนี้สวยเลยนะครับ
โอ้ดูครับ
โอ้โหขวามาอีกแล้วนะครับนี่ครับ เตะขาครับ ซ้ายคืนไปครับไปครับก้องธรณีครับมีโยกหลอกครับเตะขวาครับน้องโอครับหมัดขวาหมัดซ้ายไม่โดนหยับเข้าไปนี่ขวาทำงานดีนะครับในช่วงหมัดขวาครับโดนแข้งซ้ายของก้องธรณี
นี่ฮะท่านก็คืนไปครับทางด้านน้องโอขวาอีกทีครับนี่ฮะโอ้โหเอียงตามแข้งครับครับทีมงานให้เดินเข้าใส่ครับแข้งขวาของน้องโอครับ
เอาละครับขวาหรือซ้ายครับหมัดซ้ายแน่หน้าหงายไปเลยคือ3ยกนี่ก้องธรณีไม่หมดไม่ได้ครับต้องใช้ความสดผลักออก
โอก็ น้องโอก็ไม่ถอยครับแข้งขวาสาดมาขวาอีกทีครับโอ้โหเตะด้วย
ออกไหมออกไหมขวามาก่อนครับแข้งครับตามด้วยหมัดขวาครับ บวกหมัดซ้ายคืนครับก้องธรณีหมัดซ้ายครับเอียงครับทางด้านของน้องโอเอียงครับเอามาคัดซ้าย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 เมาครับน้องโอครับ
โอ้โหแทะเลยครับขายนี่ฮะยังเมาอยู่ครับจะปิดเกมได้ไหมสำหรับก้องธรณี
มาตลอดเช่นเดียวกันนะครับเตะขวาสูงครับขึ้นก้านคอเอาโดนหมัดขวาของน้องโอครับก้องธรณีกำปั้นขวาเอามาคัดขวาครับเอาผลัดกันได้ผลัดกันโดนบวก
ของก้องธรณีมากำปั้นครับคนละหมัดงัดศอกอีกทีครับโอ้โหขวาอีกทีครับชุดใหญ่ของทางด้านน้องโอครับก้องธรณีหยุดไปเลยเหมือนกัน3 นาทีสุดท้ายครับซ้ายมาครับขวาคืน เอาละครับชิงจังหวะบวกหมัดครับจังหวะนี้เสียบเข่าครับ ซ้ายอีกทีครับขวาคืนครับอัปคัตแล้วก็หมัดชุดแข้งขวาตามครับโอ้โหชุดนี้ของน้องโอสวยงามทีโอ้ขยันจริงๆครับน้องโอ นี่ครับกำปั้นครับแลกกันเสียบเข่าพยายามจะบิดมากดมาครับจังหวะนี้กดมาแล้ว
เด้งตีขวาครับซ้ายครับทางด้านของน้องโอครับเสียบขวาเสียบขวาไม่ไปถอดหัวไม่ได้นะครับก้องธรณี
เด้งตีครับ